สวัสดีครับผมนายจักรวาล บุญมา รหัส 0961/4 วันนี้เรามาดูชีวิตประจำวันในการใช้ของผมว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ไป ผมขออนุญาตไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียน ไปกัน เราก็ถึงมอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาเช้ามากเลยครับ เราไม่รู้นะครับวันนี้เรียน8:30 เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่จะเรียนครับ ไปกันครับ ครับเราก็มาถึงที่โรงอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างครับ ไปกันครับ นี่นะครับ ข้าวที่ผมได้มา
Wow.
น้ำพริกอ่อง วันนี้มีอาหารน่ากินมากนะครับ แล้วผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คาบแรกเลย ไป คาบตอนเช้าเราก็จะเรียนกับอาจารย์นิวนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลย ไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับ ไป
สวัสดีครับผมนายรัชน
ระวังรหัส119ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิชยาจันทร์รหัส119ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกฤษณาสุขุนทศรหัส117ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิชยาตาบันเทิงรหัส
สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์แสงรหัส115ครับ
ครับพฤติกรรมเกี่ยวกับวิชากีฬานะครับ วิชากีฬาครับ เด็กไม่ชอบเรียนเพราะว่ามันร้อนนะครับ
เรียน วิชาแรกเสร็จไปแล้วนะครับ
เรียนนอนเรียนนอนได้
วิชาจิตวิทยาเราก็เรียนเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปต่อกันที่ตอนบ่าย ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเลิกเรียนเสร็จ กินข้าวกันเลย ข้าวกันครับตอนนี้ เพื่อนผมเลย
ร้านลาบ
ร้านลาบเลยนะครับ
ร้อนนะร้อน
ครับ เราก็กินข้าวเสร็จครับ เราก็มาเรียนกับอาจารย์แอนนะครับ ตอนนี้เรารออาจารย์มาอยู่ครับ ดูบรรยากาศกันดีกว่า นี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนเรียนกันเลยครับ
ผมชื่อพีชหล่อครับ พีชหล่อครับ
ไปเรียนกันเลย นะครับ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนของอาจารย์แอนไปเรียบร้อย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ต้องส่งอาทิตย์หน้านะครับ
นี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ไป เย็นนี้ผมได้อะไรกินบ้าง ไปดูกัน ไป ครับ ข้าวเย็นของผมก็คือ นี่อกไก่นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูนะครับ แกงกระด้าง ผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเราไปดูกันว่า ผมจะทำอะไรต่อ ไป และตอนนี้นะครับผมก็ ทานข้าวเย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต่อไป ผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วเราไปต่อกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้ ขอ ฝากให้ทุกคน ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมขอสวัสดีครับผม บ๊ายบาย